เป็นธรรมเนียมทุกปีกับปาร์ตี้ปีใหม่ของมาดามแป้งนวลพรรณที่รวมเหล่าคนดังนางเอกซุปตาร์มารวมรับประทานอาหาร และจับของขวัญปีใหม่ ซึ่งปีนี้รางวัลใหญ่ตกเป็นของแอนทองประสม อ่านข่าวต่อ อั้มพัชราภาเล่าอุดหนุนพี่เอเองทุกเมนูเผยหาเหตุ unfollow เพราะเวียนหัวเขาลงรูปเยอะ ซึ่งปีที่แล้วซุปตาสาวอั้มพัชราภาเปรยว่าปีนี้ 2024 จะพาแฟนไปร่วมงานปาร์ตี้ปีใหม่ ด้วยหลังเห็นแม่แอฟทักษอรควงแขนนนกุล ไปเปิดตัวล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพบรรยากาศร่วมปาร์ตี้ และระบุข้อความขอโทษที่ผิดสัญญา ขอบพระคุณพี่แป้งนะคะบ้านสวยมากอาหารอร่อยมากพี่ทำให้ทุกคนมารวมตัวกันได้พูดคุยกันสนุก และมีความสุขมากเลยค่ะมาถึงช่วงจับรางวัลจะมีรางวัลพิเศษ 5 รางวัล และอ้ำได้เข้ารอบ 3 คนสุดท้ายข้าอยากจะกรี๊ดดัง ๆ แต่ติดว่าอาจารย์ช้างบอกว่าคนที่จะได้ปีนี้จะเป็นคนพูดน้อยที่สุดอ้ำเลยปิดวาจาชั่วคราวขอบคุณพี่แป้งอีกครั้งนะคะปีนี้อ้ำได้ รวม 3 ปีช้อนแล้วค่ะ รางวัลที่ 2 ส่วนรางวัลที่ 1 เป็นของพี่แอนยินดี ด้วยนะคะพี่ส่วนปีนี้ อ้ำผิดสัญญากับพี่แป้งค่ะยังหาไม่ได้เลยค่ะทุกคนสงสัยต้องออกจากบ้านบ่อยๆละ